ขนมจีนน้ำยา หม้อใหญ่แฮงอร่อย เครื่องก็เต็มหม้อ ลูกชิ้นปลา เลือดไก่ ตีนไก่ อร่อยอร่อย บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว ฝนตกอยู่เมิดมื้อเลย แดดก็ไม่มี สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ทุกคน มื้อนี้ฝนตกหมดมื้อเลย บ่มีแดด ตกตั้งแต่ตี 4 ยายเพ็ญว่า แล้วก็นี่รินมาอีกแล้ว ตกแบบแฮงๆ ค่ะ ตกแบบอย่างโดนเลย ที่นี่อยู่อำเภอบ้านยายเพ็ญท่วมอีกแล้ว ทุกคน มื้อนั้นก็ท่วมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ท่วมอีกแล้ว เนี่ย ยิ่งน้องชายยายเพ็ญกำลังสิไปหับเด็กน้อยเนาะค่ะเนาะ ท่วมอีกแล้ว นี่รินไปปล่อย จะแม่นตกเลยตกดี อากาศเย็นๆ กินขนมจีนน้ำยา เมนูมักทุกคน <laughs> น้ำยาฮ้อนๆ มาเด้อค่ะเด้อ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก บ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกล ยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆ ค่ะ ทุกๆ กำลังใจเด้อค่ะ ขนมจีนอย่างหลายเลย บ่ได้กินหลายมื้อแล้ว ทุกคน ยายเพ็ญว่ามันเกือบสิเดือนแล้วนี่ ใส่น้ำยาป่า ใส่ตีนไก่ ใส่เลือดไก่ ใส่ลูกชิ้นปลา ราดเลยเนาะค่ะเนาะ ราดลงไปเลย ราดลงไปเลย คุณพาลูกเพิ่นไปฟังนำพุ้นหลังบ้าน ใส่ให้หมดไปเลย พอกระเทินเอา คักเลย ซ้ำ ซ้ำเลย ผักอีก ทุกคนเบิ่ง มีแตงเนาะค่ะเนาะ และกะหล่ำ ถั่ว ผักชีลาว ใส่ผักลงไป ช่วงนี้ใกล้สิออกพรรษาแล้วก็สิได้ยินเสียงจุดตะโพก เสียงจุดตะโพกเป็นระยะระยะ เพราะว่ามันสิออกพรรษาเนาะค่ะเนาะ เดือนหน้าก็ออกพรรษาแล้วเด้นี่ ปีนี้เร็วมากเลยทุกคนว่าบ่เร็วเนาะ อีกบ่กี่มื้อก็สิ้นเดือนแล้ว มันสิเป็นเดือนตุลาแล้ว บาดโธ่ ขออนุญาตเด้อค่ะเด้อ ขนมจีน เส้นน้อยดีดี น้ำยายังร้อนอยู่เลย อร่อยอร่อย หนาว ตกอยู่มืดมืออีหลี มื้อนี้ก็26แล้วเนาะค่ะเนาะ วันที่26 เขายายเพ็ญถ่วมแล้วถ่วมอีก เฉพาะหน้าบ้าน หน้าอื่นบ่เป็นหยัง โอเคอยู่ งามอยู่ มีหน้านี่แหละ มันเป็นหน้าคุมเนาะค่ะเนาะ อร่อยจริงๆ หอมดีมากเลย ผักชีลาวเนี่ย ดูแซ่บหลายทุกคน มันบ่ได้กินหลายมื้อเนาะค่ะเนาะ ขนมจีนนี่ ถ้าบ่มีผักนี่ ยายเพ็ญสิบ่เฮ็ดเลย อีหลีค่ะทุกคนค่ะ ถ้าบ่มีผักกินกับ ยายเพ็ญบ่เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ต้องมีผัก ต้องมีทุกอย่าง ชอบกินผัก อีกจักหน่อยก็สิลอยกระทงแล้ว ลอยกระทงคิดถึงสมัยเจ้าของเป็นสาวโรงงานเย็บผ้า ไปลอยกระทงนำหมู่ทุกคน พากันนั่งรถไป รถติดหลาย ซั่วสิไปฮอดเนาะค่ะเนาะ ไปลอยอยู่วัด มหาบุตร ผู้ใดผู้ใดก็สิไปลอยกระทง เฮ็ดให้รถติด แต่ว่ายายเพ็ญพักอยู่พี้เด้ พักอยู่ ตรงข้ามซีคอนจ้ะ เนาะค่ะเนาะแต่ว่าไปลอยกระทงอยู่หั่น อยู่ตรงข้ามซีคอนเลย เย็บผ้าอยู่หั่นเนาะค่ะเนาะ ย่างเข้าห้างไหมคะทุกคนย่างไปย่างมาย่างไปช้อปปิ้ง ห้างอื่นๆบ่ได้ไปดอก เย็บแต่ผ้าบ่ฮู้จักอิหยังมากมายไหมคะทุกคนค่ะ เสาร์อาทิตย์ก็ไปแต่ห้างซีคอน <laughs> ไปแต่ห้างซีคอนหั่นล่ะ เลิกงานเร็วจั่งซี้ก็ ห้างเขาปิดดึกเนาะ เลิกงานเร็วจั่งซี้ก็ เฮาย่างไปก็ทันจั่งซี้ ม่วนอยู่เดะล่ะสมัยเย็บผ้าสมัยเป็นสาวส่ำน้อยเนาะค่ะเนาะ โกโก้ มันเฝ้าแม่หยัง กินบ่ได้ มันเป็นอาหารหมา อร่อยจริงๆ แซ่บหลาย น้ำยาปลาทู ถ้าปลานิลนัวกว่านี้ มาตักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับวันฝนตก ไปไสบ่ได้เลยมื้อนี้ ตกอยู่หมดมื้ออีหลี ทุกคนเห็นแบบนี้ มารินน้อยๆ เด้ เปียกหมด ช่วงตกแฮงๆ นี่ ยายเพ็ญว่ามันเกือบ 2 ชั่วโมงพู้นล่ะ อร่อย อร่อย สมกับบ่ได้กินโดนเนาะค่ะเนาะ อร่อยจริงๆ นกหลายแฮง คือว่านกอีหยังแหน่เต็มอยู่ นกเขาก็หลาย นกเขาหลายแฮง คลิปยาวเลยทุกคน มาทักมาทายเลยค่ะเด้อ นะ ลมวีวีมา หนาวทุกคน มาทักมาทายกับบรรยากาศหนาวหนาว หนาวฝน ฝนตกมืดๆ เนาะค่ะเนาะ จังได๋ก็รักษาสุขภาพเด้อค่ะเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ